โครงงานที่ 4 เครื่องกำเนิดไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง 1 ตัว ไดโอด LED สีแดง 2 ตัว โปรโตบอร์ด หลักการและเหตุผล ไฟฟ้าเกิดจากแหล่งกำเนิดหลาย ๆ อย่าง ซึ่งการกำหนดไฟฟ้าอย่างหนึ่งที่ใช้งานกันแพร่หลายคือ การที่ขดลวดตัดผ่านกับแม่เหล็ก จะทำให้มีกระแสไฟไหลออกมาที่ปลายขดลวดทั้งสองข้าง แต่ทั้งนี้ทิศทางการไหลของกระแสไฟจะขึ้นอยู่กับทิศทางในการหมุนตัดผ่านระหว่างแม่เหล็กกับขดลวด ผลกระทบ เมื่อต่อวงจรลงแผ่นโปรโตบอร์ดตามรูปที่ 2 ให้ใช้มือหมุนที่แกนมอเตอร์แรงๆ จะทำให้ขดลวดอยู่ในมอเตอร์เกิดการหมุนตัวผ่านแม่เหล็กถาวร ทำให้เกิดกระแสไฟไหลออกจากขั้วของมอเตอร์ส่งผลให้ LED ติดสว่าง แต่ LED ดวงใดจะติดสว่างนั้น ขึ้นอยู่กับทิศทางการหมุนของมอเตอร์